ใครเนี่ย ใครมาเคาะอะไรเนี่ย
เพิ่งตื่นมา
เออ เพิ่งตื่น รถจอดฝั่งไหน
จอดข้างหลัง
ข้างหลังตรงไหน
เนี่ย ตรงไปแล้วก็สุดซอยเลี้ยว ไปจอดรถก่อน
คือบ่ปลุกเนี่ยวะ โอ้ย
เฮ็ดจั่งใด
สู้ดิดอ
ฮะ
เราต้องเอารถไปจอดข้างหลังก่อน
มันค้าง
เขากินข้าวกันหมดแล้ว
ทำไง
กดไว้งั้นแหละก่อน
มันหอม
ถึงแล้วครับ
พอแล้ว
สัปเหร่อ เมื่อกี้เรามาผิด เรามาถูกแล้ว แต่ว่าที่จอดรถอีกอยู่ฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ ถามว่าไกลไหม ก็ไม่ไกลหรอกครับ เรามีธุระนะครับ เพื่อนฝูงเราก็ต้องมาช่วยนะครับ ไกลๆ ถึงเราจะติดภารกิจยังไง ก็ต้องเสียสละ เพราะว่างานไม่ได้มีทุกวันนะครับ
โอ้ เขามีลานจอดรถ
นานๆ ทีหนึ่งเนาะ อย่างว่าแหละ งานหมั้น ถึงจะเป็นงานหมั้นงานแต่ง ถ้าเป็นทีมงานเราก็ไม่เคยขัดนะครับ ขอให้แต่บอก อันนี้ก็ตื่นมาจากบ้าน 9 โมง ตื่น 9 โมงนะ แต่ว่ามาถึงนี่ 10 โมง 50
โอ้ เขามารถสองแถวหนึ่งเลยนะ
ห่วย คือติดดินทราย สัปเหร่อ เราจอดอยู่นี่ดีกว่า
จอดตรงไหน
ดินทรายมันเด้า
เจ้าด่าเขาถึงจะไป
ให้เรากลับรถตั้งลำ รถเรามันชอบดินทรายอยู่แล้ว รถนี่ นั่นเห็นไหม เด้า
อ๋อ แล้วรถเก๋งเขาก็บ่เด้าคือเฮา
นี่ก็ไกลนะ ไกลเติบอยู่นะ แต่เราก็ต้องมานะ เพราะว่ามันเป็นทีมงานเนาะ สัปเหร่อก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่นู่นแล้วครับ นานแล้ว นี่ก็มีงานรถพ่วงอยู่นะ ก็ให้ลูกน้องขับแล้วเราก็มาช่วยงานเขาก่อน ถึงจะมาสายแต่ก็มานะ ยังมาอยู่ เดี๋ยวเราไปข้างล่าง อุ้ย แต่งตัวเสร็จเร็วๆ สิจ๊ะ ปวดเยี่ยวด้วยเร็วๆ
ปวดคือกันเลย
เอาเม็ดมาให้ด้วยเด้อหนึ่ง เยี่ยวต้นกล้วยป่ะ อู้ รถโดยสารเหมือน ตาดมจะกลับแล้วบ่ สตาร์ทรถเหรอ ตื่นสายเหรอ
คือมาเร็วแท้
มาเร็วอะไร ทำไมไม่ปลุก คนตื่น 8 โมงเนาะ
นัดเฮา เดี๋ยวเราไปเจอกันมันว่า
ดูนาฬิกา เฮ้ย จ๋าคือบ่ปลุก
ถ้าเราตื่นแต่ตี 4 กว่า ออกมาตี 5 เนาะ
ออกมาจากนู่น 9 โมงอะ
มือ เพื่อนมากกว่าเลยเนี่ย
ก็มาสองคนแล้วจะมากับใคร
นึกว่าไอ้นุ่นน้อยมันมาด้วย
โอ้ คานเว้า เรา
เอาพื้นมัน มันบ่มาเอาพื้นมัน
มันอยู่ที่ใจเราคนเราอะ
มัน 108 หาเลย
เอาขึ้นมาเลย
มันไม่มีสัญญาณ มันมีไม่ได้ขีดเดียวเลย
ผูก
บ่มีอีหลีเลย
เขาเสร็จนานยัง
ฮะ
เสร็จนานยัง
เมื่อกี้นี่เขากำลังไปกินข้าว เขาไปเลย
เมื่อกี้นะ นี่เมตรนะ เขาเสร็จพิธีกันแล้ว แต่เราเพิ่งมา วัดอุณหภูมิก่อนไหม เราวัดอุณหภูมิ 36 มันพูดอะไรไม่รู้ นี่ใช่ไหมเจ้าสาว แม่สวัสดีครับ แม่ทำไมสวยแท้ เนี่ยไม่ยอมปลุกกันเลยอ่ะ บอคานเว้า
หยัง
เว้าหลาย
จนมาถามว่า
ทำไมสวย
พี่ถึงตลาดแล้ว โทรไปถามช่างเอี่ยว เจ๊จ๋าบอกยังไม่ตื่นเลยเพิ่นว่า
คิ้วเองไปโดนอะไรมา ไหนลองหลับตาดิ เอาทำไมต้องเปะอ่ะ
ตาสองชั้นไง
ทำไมวันนี้สวยจังอะ
อ้าว ก็วันนี้วันของมด
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับน้องมดนะครับ ในที่สุดเธอก็หมดโสดแล้ว
รู้ได้ไง
เอ้า ก็หมั้นแล้วก็หมดโสดตัวเนาะ
นิ้วนางไม่มีข้างซ้าย ไอ้นิ้วนางไม่มีข้างซ้าย
มาช้าแต่เราก็มาเนาะ
เธอมัน
ก็ไม่ได้ว่า
ก็ตื่นสายเมื่อคืนนอนดึก มัวแต่ไปเที่ยวคาราโอเกะ เอ้ย ไม่ใช่
เห็นปะ
นิสัยไม่ดี อย่าพูดความชั่ว
อย่าพูดความชั่ว ไม่ช้าเราก็ไปกินนิดๆหน่อยๆเฉย
ทำไมวันนี้มีแต่คนงามๆเลย
ๆ ใส่บักเลยอยู่ใส่ล่ะ
อันนี้ก็งาม
ว้า
อะไรคะ
ดูเขาใส่เสื้อไปอย่างที่
เก๊กะแขกเขาใช้งานชาวบ้านงาน
เว้ย คือว่าวจังสันเว้ย ดูอะ
อะไรนะ
ยังไม่ได้ช่วยงานเลย กินก่อนแล้ว ใช่ไหมคุณครู ในอบต. มากี่คัน มากี่คันเหรอ ฮือ ของแท้ตัวนั้น
อะไร
นู่นดิ กระติกแดง ของแท้ตัวนั้น ยกล้อเลยนั่น สายดูด สโรมาถึงกี่โมง
มาถึง 8 โมง โอ้ 8 โมงกว่า 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง ดูแต่บ่าวมาหรอคุณ
โอ้ เจ้าบ่าวทำไมแต่งชุดแบบนี้ล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติที่มาไกลมากครับ
ทำไมไม่ใส่ช้างดาววะ ปกติต้องใส่ช้างดาวดิ
ยันแล้วมาเซฟ
ในเนคไทล่ะ
อุ้ย ห่อ
ฮะ
มากิน เออ ห่อมาจากบ้าน
ในเนคไทอ่ะ ต้องผูกเนคไทด้วยไหม
แก้วแล้วแก้ว
แก้ว
แก้ว
เดี๋ยวข้าวมาหน่อยนะ
กินหิวข้าวเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวของ
เอาของมา
เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าค่ะ
เอาข้าวเจ้าครับ
น้องมดสวยสุดเลยวันนี้อ่ะ
สวยหมด
ใส่เจ้าบ่าวกันพี่น้อง
อันนี้เขาหมั้นกี่บาท เธอ
มัน 50,000 ทองบาทหนึ่ง ถือให้หน่อยว่ะ ไปเข้าน้ำก่อน
ในห้องน้ำ
ผูกแขนได้เงิน 20,000
ฮะ
เงินผูกแขนได้ 20,000
ผูกแขนได้ 20,000
พอแล้วได้อพ่อใหญ่ เอาค่ะ
พอแล้ว พอแล้วครับ
เน้นตอนจ้า หนูเน้นตอนจ้า
เอา สโรยังไม่กินเหรอ
กินแล้ว
นึกว่าแต่ยังไม่กินรอ
ส้มตำ
นึกว่าแต่รอเพื่อน
ก็รอว่าเธอไม่มีเพื่อนกินก็เลยจะมานั่ง
เหรอ
เพื่อน
ตาดมจะกลับแล้วใช่ไหม
เราตื่นมาแต่ตี 5 เลยนะ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำ มุดเขาปักให้เป๊ะบ่ เป๊ะ
อะไรนะ
หมุดน่ะ เป๊ะเลยใช่ไหม ก็แล้ว เฮ็ดให้คือพิธีรีการ
แล้วแต่งล่ะ
ฮะ
แต่งตอนไหน
ถ้าแต่งนี่ต้องตอนเย็นๆ หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวช่างเอี่ยวมาสาย
<laughs> มด งานแต่งบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะ
อันนี้ก็บอกล่วงหน้าแล้วนะ
บอกอยู่
เอาช่วงแรก
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ เอาข้าว เออ ข้าวเจ้านี่แหละ
ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้าไม่
ไม่ เดี๋ยวพี่จะได้รีบมานอนที่นี่เลยไง ถ้างานแต่งอ่ะ ฮะ เมน ไปพุ่นเลย เอารถแห่จะได้จอด เออ เดี๋ยวจะช่วยรถแห่ดอก เอาไหมอ่ะ ช่วยรถแห่อีหลีเลยนี่
บอกสิใครอยากไปเต้นรถแห่ไปนู่นนะ
ใช่ใช่ ไม่ต้องมานี่หรอก
จะงานบวชกับงานใบปอเนาะ
เออ งานบวชยังใบปอเนาะ อันนี้สองคันเลย จัดเลย
นี่ใบเตย
ใบเตยพุ่นแล้ว อาสยามพุ่นแล้ว
กินเนี่ยไปล้างถ้วยซอยผู้สาวแล้วสร้างเยี่ยวคุณสาวล้างถ้วยอยู่
สาวโสดไหมครับ
โสด เขามาโสด
ผู้สาวล้างจานโสดบ่ครับ โสดบ่ อุ้ย
พี่สาวไอ้มด
คนที่ไลฟ์สดในติ๊กต็อก
โสด โสดนานแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ
มาหอดไปกิน
มันเป็นหยังครับ เพื่อนฝูง ถึงจะใกล้จะไกล ถึงจะมีอุปสรรคแค่ไหนเราก็ต้องมานะครับ
หนูบอกกูเก่งมาตลอดทาง
เขาบอกเอาหูเห็นแต่เข็มไม่ 107 108
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากไปแค่เท่านี้ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน
เหยียบเบรกไฟทางเอียวมันสุด
นี่แหละครับ
ดีกว่าตัวมาหอด